ครับสวัสดีครับท่านที่ติดตามอยู่และท่านที่ ผ่านทางมานะครับ ก็วันนี้เราจะมาพบกับ ขี้แดดนาเกลือนะครับ ก็ จะเป็น เขาเรียกว่า ปุ๋ยโพแทสเซียมธรรมชาตินะครับ หรือปุ๋ยหวานของเรานี่เองนะครับ แต่ธรรมชาตินะครับ ไม่ใช่จาก สารเคมีนะครับ ก็ตัวของเขานี่ก็คือ จะเป็นตะไคร่น้ำนะครับ หรือว่าเขาเรียกว่า บางเจ้าก็เรียกสาหร่ายทะเลนะครับ นะครับ ตัวขี้แดดเนี่ยนะครับ สรรพคุณก็ ใส่ให้หวานนะครับ ก็ใส่พืชได้ เกือบทุกชนิดนะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมก็จะเอามาใส่พวกอ่า พุทรานมสดนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าส้มโอใส่นะครับ จะช่วยให้หวานนะครับ แล้วก็ แต่ส่วนใหญ่อะ ผมจะเน้นเป็นพุทรานมสดนะครับ เพราะว่าแถวบ้านผมปลูกพุทรานมสดเยอะนะครับ ตัวนี้เป็น ขี้แดดนาเกลือนะครับ ก็ซึ่งโพแทสเซียมธรรมชาติเราก็รู้อยู่นะครับ โพแทสเซียม เร่งนะครับ เข้าสีลูกใหญ่ นะครับ แล้วก็ทำให้ให้หวานนะครับ เอ่อที่ผมบอกเขาว่าให้หวานไม่ใช่ไปใส่พริกใส่มะนาวนะครับ ใส่ยังไงก็ ไม่หวานนะครับ ก็ คือรสชาติพืชเป็นแบบไหนก็ต้องเป็นแบบนั้นนะครับ ไม่ใช่ ลองวิชาผมนะครับ <laughs> บอกปุ๋ยหวานเอาไปใส่พริกนะครับ พริกไม่หวานนะครับ บอกเอาไปใส่ มะนาวมะนาวไม่หวานนะครับ มะนาวก็ยังเปรี้ยวใส่พริกพริกเผ็ดนะครับ เออ ก็ตัวนี้ ผม <coughs> อ่า ผมปล่อยนะครับ อ่า เป็นกระสอบอย่างเงี้ยครับ ลูกละ ร้อยห้าสิบนะครับ เท่ากับเกลือ เกลือดำนะครับ ก็เกลือดำก็ร้อยห้าสิบนะครับ แต่เกลือดำเนี่ยเขาชั่งมา ประมาณ สามเก้าสี่สิบนะครับ ส่วนขี้แดดเนี่ยเขาไม่ได้ชั่งนะครับ ก็ ผมซื้อเป็นลูกผมก็ขายเป็นลูกนะครับ ไป วัดดวงกันเอานะครับ บาบางลูกก็ประมาณสิบห้าบางลูกก็สิบแปดนะครับ บางลูกก็เกือบยี่สิบนะครับ อันนี้ไปวัดดวงเอา นะครับ ก็ของผมจะมี มีขี้แดดนะครับสำหรับใส่ทำให้หวาน มีเกลือสำหรับใส่มะพร้าวหาให้งัวกินนะครับ แล้วก็ อ่านี้เป็นขี้แดดนะครับ อันนี้เป็นเกลือขาวนะครับ ที่เกลือรองผ้าใบนะครับ อ่าเกลือรองผ้าใบผมจะปล่อยอยู่ แพงหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นเกรดพรีเมียมนะครับ ก็ ตัวนี้สำหรับเครื่องกรองน้ำนะครับ อ่าเราต้องใช้ เกรดพรีเมียมเพราะว่าเรากินเองนะครับ ก็ ทักมาได้นะครับ ต้องการก็ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ สี่ เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ นะครับ อยู่ อ่าอำเภอปากช่องนะครับ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ